ทำไมหน้าตามันแปลกๆแบบนี้อะแม่นี่มันอะไรอ่ะ
แม่ถาม เอฟ ซี มา มีผู้รู้มาช่วยตอบเยอะแยะเลย ขอบคุณมากนะคะ อันนี้คือลูกอัมพวาหรือมะขามคางคกนั่นเอง
มันมีด้วยเหรอมะขามคางคกเนี่ย
อยู่มา ห้าสิบสอง ปีแล้วแม่ตาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่แม่ตาผ่ามาให้ดูแล้วทุกคน มีใครเคยชิมไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปด้วยกันว่ารสชาติเป็นยังไง เตรียมมาพร้อมทั้งกะปิหวานและน้ำปลาหวาน อ่ะพี่แชมป์เลือกอันไหน
อ่ะน้ำปลาหวานครับ เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวมากเหรอ แม่ตาชิมกับกะปินะ อืมจัดเต็มมาก ทุกคน
อืม เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นน่ะ มะขามคางคกนี่เปรี้ยวนะทุกคน แต่มันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนมะขามทั่วไป มันหอมนิดนึงด้วย หวานนิดๆ เปรี้ยวกลางๆ พี่แชมป์ไม่ชอบ แต่แม่ตาชอบนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะ ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องผูก แก้ท้องอืดได้ด้วย และก็บำรุงน้ำแดงในร่างกายเรารู้ใช่ไหมทุกคนว่าคืออะไร มีใครเคยกินแล้วบ้างคะ
กดหนึ่งไม่เคย
กดสองเคย คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ หืม อร่อยเฉยอะ